อย่าลก ไม่ใส่เหยื่อนะฮะอย่าใส่เดือน ต้องใส่ตะกั่วทุ่น มันหนักเกินไปเปล่า เดี๋ยวทุ่นจม ไม่ไม่ต้องใส่ทุ่นแม่ง
ต้องต้องต้องใส่
ต้องใส่อะ
ไม่งั้นมันไม่จมไงใส่ลูกหนึ่งอะ ลูกลูกหนึ่งสองลูกก็ได้ลูกเล็ก
ไม่รู้จะได้เลยไหม กี่เปอร์เซ็นต์นี่ที่ถ้าจะได้นี่ริว
ไม่รู้อะพี่
เออนานเล่นกูละไอ้สัส
เกี่ยวแล้ว
มันลากกลับนิดนึง เฮ้ยปลากระโดด ไลฟ์วีเวลนะฮะ ไอ้นนก็นั่งเฉยๆ แล้วมันก็ตกกระตุกกระตุก ทั้งกระตุกทั้งลาก ไม่รู้ก็จะดึงขึ้นดีหรือเปล่า ปลาเล็ก นิ่งละ เหยื่อหมดแล้วมั้งผมว่า อ๋อยังกระตุกอยู่ เมื่อกี้ก็ได้แล้วฮะแต้มแรกครับ ปลาอะไรไม่รู้ เหมือนปลาแซลมอนนะ แต่ไม่รู้ปลาอะไร เนี่ยเหมือนฮะ แต่ตัวเล็กครับ ปล่อยนะฮะ กระตุกแล้วกระตุกแล้ว เอาเลยยกเลย ยกขึ้นดิ
พี่รู้ว่าได้เหรอ
อ่ะ นั่น
ลูกปลาอีกแล้ว
ไหนปลาอะไร
ปล่อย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  พี่รีบๆปล่อยมันเลย
มันเหมือนปลาแซลมอนเลย
อืมมันคล้ายๆแต่มันอร่อยเหมือนกัน
ปล่อยนะ
อืมปล่อยตัวเล็กเดี๋ยวพี่จะไปทำ
ลากเขาฟังนะ ลากลม ลาก ปลาแม่งหลับอยู่เหี้ยไม่แดกเลย ปลุกมันดิ อ๋อ กระตุกจะไม่กินเว้ยเนาะ
นั่งลง
โอ้ยสุสานปลามั้งไอ้เหี้ยเงียบกริบ ไม่กินเลย บรรยากาศอย่างได้อะ
อืม โอ้หรือว่าตายก่อนวะไป เอาไง จะทิ้งไว้แถวนี้เหรอ
ไม่ตายหรอก
อืมไปปล่อย
จมดิ่งเลย
สุดครับ เมื่อกี้เดินไปหาฟืนมาก่อไฟกัน ถ้าผมไม่บอกก็ไม่ได้หรอกเมื่อกี้ ไหนๆถือถือรีวิวดิ ถือรีวิวดิ เป็นไง ไอ้เหี้ยตอนแรกว่าจะกลับบ้านแล้วมั้ง ตรงนี้ฮะ ไม่รู้ว่าเป็นปลาเลยฮะ
อร่อย
อร่อย เคยกินแล้วแบบนี้ใช่ไหมที่ตกได้
ตัวใหญ่
ใหญ่กว่านี้อีก กี่ชั่วโมงเลยเหี้ยสองชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมงไปเดี๋ยวได้
ตอนแรกว่าจะย่างตัวนี้ฮะไหนถือถือว่า
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
ตอนแรกว่าจะย่างตัวนี้กิน
ไหน เออ สัตว์ทำใจไว้เลยเหี้ย
ดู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 
เนี่ยได้ตัวนี้ประมาณกี่ตัววะตัวเล็กอะประมาณ
โอ้ยห้าตัวแล้ว
เอาตัวแล้วปล่อยหมดฮะ ไม่รู้มัน ก่อไฟไฟก็ก่อไม่ติด
ไปได้ได้
วิ่งซะจมเลยเมื่อกี้ ไปหาฟืนมาวิ่ง ไอ้นี่ก็นั่งก่อไฟอยู่ถ้าผมไม่เห็นก็นั่นแหละเบ็ดลากไปแล้วผมว่า ตรงนี้ฮะ
ไป
ไปรีวิวก่อไฟดิ
อุ้ย ตา
ทำไม
ปล่อยตายทรมาน
มันไม่ตายหรอก มึงทุบดิ เออเป็นไรหรอกโอ้โหตัวเดียว กินได้เว้ย นี่นะไม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถือมาทุบดีๆดิ มันเป็นอาหารของคน ช่างมันเถอะ ใจบาป ไอ้เลว ฆ่าปลาตัวเป็นๆมันทำได้ไง อ๋อเราเล่นนะ ที่นี่ ผมถ่ายเลย ในนั้นไหนจับมันดิมันดิ้นเปล่า
ไม่ดิ้นแล้วครับไปได้กินแล้ว
ปลดปลาโชว์ดิ
กดไม่เป็น
ลองลองลอง
ให้รู้ลองเหรอ
อ่า
โอ้โหถ้าเราปล่อยกลับไปทีอุ้ยไม่ยังโอ้โหแดกโคตรลึกเลยพี่
โอ้ยกูไม่ปล่อยอะไรเหี้ย
พี่อาร์ตเอาออกดิ แดกลึกมากเลย
เอามาถือกล้อง ถือนิ่ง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  อ่า ว่าไงบรู โอ้ร้องไห้ด้วย
อุ้ย โอ้ยสงสารเนอะ ลึกใช่ไหม
ใช่
อืมไม่ได้เอานั่นมาด้วยเอามีด
เออกัดไอสัตว์
อะไรกัด
ปลา
ปลากัดเหรอ
เออ
มันไม่ใช่ปลากัดตัวนี้
นั่นแหละ ถ่ายดีๆดิ
ดีแล้วเนี่ย
มันไม่ตายดีเลย
อุ้ยไอ้บาป มันก็เจ็บอยู่แล้ว
ฟันคมมากนะฮะ เฮ้ยลิ้นลิ้นก็มีฟันด้วยตรงลิ้น ปลาปลดแล้ว ปลดยากนะฮะ
อืม
นี่นี่ กินลึก
อือหือ ไม่เสียเหยื่อด้วยป่ะ
มีมีดเปล่า
มีดไง ยังไงข้างนอกอ่ะ อืม
เอายังไม่ตายอีกดูดิ
โอ้ตาย
ขอโทษนะครับ กูบาปหนาก็มึงอีก เบนกูทิ่มแทงไปได้ ยุงก็กัด เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยครับ
ลึกมากเอาดึงมา
อันนี้อันนั้นอันนี้ควรปล่อยอันนี้เล็กเกิน โอ้ โอ้ย
โอ้ คาถาต้องใส่คาถาอะไรวะ
ไม่รู้ทำไม โอ้ยเนาะปากก็มีแค่นี้
เดินไปไกลนู่นข้ามฟังดิเฮีย
โอ้ทำบาป
มันเกะกะไอ้สัตว์แดกแก่อยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวปล่อยตรงนี้เดี๋ยวมันรู้ใช่ไหมว่า
ใครมานั่งรถสีแดงอะ
ไม่รู้ เขามาเที่ยวกันแหละ
มันเกาะนั่นไหนนี่
ฮะ
มันเกาะอะไรนะ สาหร่ายข้างบน
เหรอ
ยศหน่อย
อันไหน
เฮ้ยดึงเว้ยมีดึงเว้ย
เออ ปล่อยแม่งไว้งี้แหละ ต่อแล้ว
เอาเอา เนี่ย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 โอ้สเต็ปใช่ป่ะ
อืม อืมจะแดกเหยื่อฟรีไง โรงเรียนก็สอนมาดีโรงเรียนป่า
อืม ปลาอาถรรพ์เนี่ยอาถรรพ์เนี่ย กูติดแล้วมั้งนู่น นู่น ยังไงรู้ยังไง
ยัง
เอาคาถาไปสักคาถาหนึ่งดิแบบให้ติดงึกเนี่ย คนพิษณุโลกเขาสะกดคาถาไง
ไม่รู้ไม่รู้ กรุงเทพก็
กรุงเทพหรือพิษณุโลก
เกิดกรุงเทพเลยอยู่กรุงเทพมาด้วยตอนเกิด
บ้านเกิดมันอยู่ไหน
อยู่กรุงเทพ
พิษณุโลกมาจากไหน
เป็นโรคประถะไปอยู่กับป้าเฉยตอนพ่อเลิกกับแม่
นั่นไปเลยไอ้เหี้ยบอยมึงใส่คาถา
ไปเงียบกิ๊บ เดี๋ยวมันก็มาใหม่
ร้องเพลงร้องเพลงก่อนดิร้องเพลงก่อนดิ ผิดที่ไว้ใจผิดที่ไว้ใจ
ผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป ผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้
กระตุก
ผิดที่ฉันมองเห็นเธอ
อ๋อ
ด้วยหัวใจ
กระตุกกระตุกกระตุก
ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวปลาผิดไป ตัด
เพลงอื่นดิ
ไปแล้วช่างมัน
นี่นี่นี่ยังยังกระตุกยังกระตุก
ยังยังมันยังไม่ไปมันยังไม่ไป อืม
เฮ้ยเพลงปลาปลาฝรั่งต้องลองเพลงฝรั่งดิ
หากความรัก โอ้ฝรั่งนะ ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยสัก นิดหนึ่ง
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do.
เฮ้ย ปลามอมานี่หรอ
We don't love anymore.
เสียงดีเหลือเกินเหี้ย
What was all of it for? We don't talk anymore like we used to do. พอ
มึงร้องถึงพรุ่งนี้เช้ามึงไม่กินหรอก
อืมงั้นต้องเงียบๆเดี๋ยวเลยร้องไม่เป็น
มันต้องเพลงภาษาเขมรป่ะ
พี่ร้องดิอ่ะ
It's not it's not ขมับเมียงปรางกระโดดเดิน อะไรประมาณนี้ โอ้ระนายโอเค ว่าจะกลับมาแล้วฮะได้แล้วตัวหนึ่ง ยกยกคนดิยกคนดินั่นน่ะ
พี่อาร์ตพี่จะปล่อยไหมนะปลานะ
ฮะ
ปล่อยไหม
ปล่อยปล่อยปล่อย เอามาดิ ขึ้นมา ปิดฉากนะฮะ ตัวสุดท้าย
ไม่ใช่ไง ปล่อยทำไม ปล่อยทำไม
เก็บเบ็ดอันนั้นเลย ไปดูเท่าอีกตัวหนึ่งป่ะ นะฮะ สองตัว เมื่อกี้โทรทำโทรศัพท์ตกหาย
เขาบอกให้ปล่อย
ดีใจฮะกระโดด กระโดดปุ๊บ อ่ะหลุดกระเป๋าไม่รู้หายไปไหนหาเป็นครึ่งชั่วโมง
ใช่ ก็กลับไป
อยู่ในป่า
บ้านนั่น ไปกิน
ลากล้องก่อนลากล้องก่อนบ๊ายบายดิ โอเค ไปแล้วฮะได้สองตัว กลับบ้านแล้ว นี่ก็เท่าไหร่เนี่ย จะหกโมงแล้วฮะ ครับไปนะฮะ ผลงานที่ได้นะฮะก็ได้แค่สองตัวฮะไม่รู้ไปทำอะไรกิน
มืดชิบหายอ่ะ
นั่นแหละ เกิดเหตุการณ์
คนหาไม่เจอ
โทรศัพท์ร่วงได้ปลาอีกตัวเล็กตัวหนึ่งฮะดีใจกระโดด
กระโดดจนหาย อะไรนะ ไม่ให้ออก มาดูปลา